สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำเมนูข้าวผัดปลาเค็มนะครับทำง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นปลาเค็มนะครับ ก็ทานเหลืออยู่ครึ่งตัว เราเลยนำมาทำเป็นเมนูนี้นะครับ ตามด้วยไข่ไก่1ฟองครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่หั่นเต๋าครับ ต่อไปก็จะเป็นข้าวสวยนะครับ วันนี้ก็ใช้อยู่ที่2ทัพพีครับ ตามด้วยผักชีแล้วก็ต้นหอมนะครับ ผมก็หั่นซอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ อย่างแรกเราก็จะนำปลาเค็มมาแยกให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ อันนี้เราก็จะใช้ช้อนนะครับ สับลงไปแบบนี้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วในขั้นตอนต่อไปเราไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปได้เลยครับ เมื่อน้ำมันของเราเริ่มร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ผัดให้กระเทียมเราเหลืองหอมเลยนะ ผัดจนกระเทียมเหลืองหอมได้ที่ก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่ครับ จากนั้นเราก็ผัดหัวหอมใหญ่ของเราให้สุกใสเลยนะครับ เมื่อสุกใสแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปใส่ไข่กันครับ ผัดจนได้ที่แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่เลยนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ทัพพีของเรานะครับ ขยี้ไข่ให้แตกครับ ขั้นตอนนี้ผมก็จะไม่รอให้ไข่สุกจนเกินไปนะครับ เมื่อไข่เริ่มเซตตัวนะครับ ก็ใส่ข้าวลงไปได้เลย จากนั้นเราก็ใช้ทัพพีของเรานะครับ กดข้าวลงไปที่ไข่ไก่เพื่อให้ไข่ไก่มันซึมเข้าไปในตัวเม็ดข้าวนะครับ จากนั้นเราก็ผัดให้ไข่สุกนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะ ไปใส่ปลาเค็มกันครับ เมื่อเราผัดจนคลุกเคล้าเข้ากันได้ที่แล้วตามด้วยปลาเค็มครับ ผัดคลุกให้หอมไปสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปรุงรสชาติกันครับ เครื่องปรุงอย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นซอสปรุงรสครับ ใส่ลงไปสักเล็กน้อยครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายครับ เครื่องปรุงของเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากใส่เป็นผงชูผงปรุงก็สามารถเติมลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วสุดท้ายก็จะเป็นการโรยผักลงไปครับ จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ เมื่อปิดแก๊สเสร็จเรียบร้อยก็ใช้ตะหลิวของเรานะครับ คลุกเคล้าผักให้ทั่วอีกสักเล็กน้อยครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดเสิร์ฟลงจานกันครับ เมนูข้าวผัดนี้ก็ใครอยากทำน้ำพริกน้ำปลาก็สามารถทำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆนะครับเพื่อนๆสำหรับข้าวผัดของเราในวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะตักข้าวลงไปแล้วก็ตามด้วยแตงกวานะครับสำหรับเมนูในวันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับเมนู ข้าวผัดปลาเค็มง่ายๆของเราในวันนี้นะครับ กลิ่นหอมมากๆนะครับ ก็จะหอมข้าวผัดไข่นะครับ แล้วก็แทรกด้วยความหอมของปลาเค็มนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยลองทำก็ลองนำไปทำตามกันได้นะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ